สวัสดีเราจอมยุทธทุกท่านนะครับผมวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Where Winds Meet นะครับผมในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพาท่านผู้ชมมาหาวิชาตัวเบานะครับผมวิชาที่มันทำให้เราเนี่ยเหาะเหินกลางอากาศได้นะครับผมอย่างแรกเลยเนี่ยให้ท่านผู้ชมมาหา เอ พี ซี ที่ท่าน้ำตรงนี้นะครับผมผมเปิด map ให้ท่านผู้ชมดูนะ map จะอยู่ตรงนี้นะครับ เอ พี ซี เอ พี ซี อยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่กดที่สมุดฟ้าแล้วก็นำทางมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเดินมาหา เอ พี ซี ที่ตกปลาอยู่ตรงนี้นะครับมันจะนั่งตกปลาอยู่ตรงนี้นะนี่หน้าตาแบบนี้นะครับ
老
แล้วเราก็คุยไปนะครับ
老人家，
听见了，听见了，
อันนี้ผมกดคูณสามนะมันจะเร็วหน่อยนะครับ
老人不是我见过，这不行，我没
没有没有，老夫在这叫了半
没有这人啊，不应该啊，书上
什么九潭飞仙呢？年轻人行走江湖还
哎，那看来书上记载的
什么李阳城，把书给我看看。
哎，不行，这书可花大了，你要是看
完了，
您是裘海，书这样子，怎么飞仙？
你这娃娃，说是玉面就是那我说轻功快如性。我已经在你体内传了一股真气，让你体铁大无形。
หลังจากที่เราคุยเสร็จแล้วนะครับผมเกมก็จะให้เราเนี่ยกระโดดนะครับโดยการกด space bar นะครับสองรอบนะนี่แบบนี้นะครับ
慢，太慢，老夫鱼都钓上来好几条了。
裘前辈，您的轻功就是一个轻，
算你有点见识。现在
您的轻功是就是轻功，我说轻功
试试还不够。
还有
你以为老夫的轻功是就算我愿意教你，也未必学得会。
那就就算学不会，也
这可是你自己小师傅。请。你说的九潭飞仙，飞仙已经找到了，而九潭在限定的时， <laughs> 我你若是想放，
晚辈一定不会让您失望。
那你准备好了？
หลังจากคุยเสร็จแล้วนะครับผมจะมีถังโผล่ขึ้นมาเนาะให้เราคุยกับ เอ็น พี ซี อีกรอบหนึ่งนะครับผม
还有九大江新船，孩子准备好了吗？
ทีนี้มันจะเป็น quest นะครับผมให้เราเนี่ยกระโดดไต่ถังขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงเรือนะครับผม
快到，你掉在土里了。
อ่า
我要的书可不能打湿。
ทีนี้ใครที่เล่นในมือถือเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าถังเนี่ยมันจะดูดตัวเรานะครับแค่เราเนี่ยกระโดดลงไปให้ถึงประมาณนี้ก็พอนะครับถึงตัวอักษรนะครับผมที่มันเลยอยู่ตรงนี้เนาะ นี่ประมาณนี้นะครับ กระโดดมาจนถึงการสุดท้ายนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับ
来，
多谢前辈，这是之前答应借您的武。
หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะให้เราเก็บคัมภีร์นะครับ
我们何不把这个传给你，
ที่อยู่บนเรือเนาะ
和强就在船。
这就是既有裘大侠轻功的秘籍吗？哎，裘前辈呢？刚才还在这里呢。
老夫还要寻人，不过
啊，为什么不不管了？先学了再说。
หลังจากที่เราเก็บคัมภีร์เสร็จแล้วนะครับ วิธีการใช้ skill เหาะนะครับ ให้เรากด space bar ค้างนะครับผม นี่นะครับ มันก็จะขึ้น action ประมาณนี้นะครับ เรากด space bar อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วมันจะ error นะครับผมมันจะร้องอ้าแบบนี้นะครับ
年轻人，你醒了。
ทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะใช้ skill ต่อนะครับผมหรือว่าจะใช้ skill นะครับ เราเนี่ยต้องทำ quest map นะครับให้ถึงเลเวลสี่เนาะอ่า quest map เนี่ยมันก็จะมีของ quest คิว เอ นะครับผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับผมก็คือ map นี้เนาะให้เรากดที่ตรงนี้นะครับอ่าเราจะต้องเก็บค่าสำรวจนะครับผมให้ถึง สี่พัน นะครับแล้วถ้าเราเก็บได้ สี่พัน แล้วเนี่ยเราจะได้ไอตัวแต้มแดงตัวนี้มานะครับอันนี้ผมเก็บครบแล้วนะครับอ่าวิธีการเก็บแต้มสำรวจนะครับให้ง่ายที่สุดที่ผมทำเลยก็คือการเปิดเสา map นะครับอันนี้จะเก็บง่ายมากนะครับต่อมาก็คือเก็บใน dungeon นะครับ dungeon นี่ให้เรากดซูมไปเรื่อยๆนะครับกดซูมเข้าไปนะครับมันจะมี dungeon คือตัวนี้เนาะแต้มหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่นะถ้าเราเก็บ dungeon เนี่ยจะได้ประมาณ สี่สิบ แต้มนะครับแต่ถ้าเราเก็บในการเปิด map เนี่ยเราเก็บได้เลยนะครับผมมันจะได้เยอะกว่านะครับให้เราเนี่ยเปิดเสาให้หมดนะครับแล้วก็มานั่งเก็บใน dungeon นะครับหรือเก็บตาม quest แมวก็ได้นะครับ quest แมวนี่ก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับอ่าพวก quest ที่ขึ้นตาม map ตรงนี้ได้หมดเลยนะครับผมให้เราเก็บไปเรื่อยๆนะครับถ้าตีโจรป่านะครับหรือว่าตีตามแคมป์เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับแต่มันผมรู้สึกว่ามันได้น้อยนะครับแนะนำว่าให้เก็บตาม dungeon น่าจะไวกว่านะครับแล้วก็ได้ เอ็กซ์ พีด้วยเนาะทีนี้ถ้าเราเก็บครบแล้วนะครับให้เราเนี่ยมาหาลุง เอ็น พี ซี ตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับลุงเนี่ยจะอยู่ตรงนี้แม่น้ำตรงนี้เลยนะครับแล้วเราก็เอาไอ้ตัวแต้มแดงเนี่ยมาให้ลุงเขานะครับ
前辈，您这是何意？
年轻人，你也太
前辈，
这样吗？啊，言归正传，比如这清河的防卫，非持有暮云佩。
นี่นะครับให้ส่งมอบไปนะครับ
暮云佩，
嗯，你什么时候拿？
我在清河探索了许久。
这这个，我以为你没有。
哎，没事啊，
这个暮云佩只在，
这么多规矩，那这探索性
老夫知道你不太清楚。
หลังจากที่เราส่งมอบเสร็จแล้วนะครับผมให้เราเนี่ยกด Space Bar นะครับใช้ skill เนาะอันนี้มันสอนเรานะครับผมว่าถ้าเราจะเอาไอ้ตัวนี้เราเข้าที่ไหนนะครับอันนี้ผมได้มาแล้วเนาะตามขั้นตอนมานิดหนึ่งนะครับนี่นะครับอันนี้ก็คือเราสามารถที่จะใช้ต่อเรื่อยๆได้เลยนะครับผมไม่มีติดปัญหาอะไรแล้วนะครับผมอันนี้ก็คือ skill เหาะนะครับประมาณนี้นะครับทีนี้ในการเหาะนะครับผมต้องบอกก่อนว่าถ้าเราจะไปมุมไหนเนี่ยให้เราหันหน้าไปที่มุมนั้นแล้วก็กดเหาะไปได้เลยนะครับผมในระหว่างที่มันเล่นท่าเล่นกระบวนท่าอะไรพวกนี้เนี่ยอันนี้เราไม่ต้องไปสนใจนะครับผมก็คือถ้ามันหมุนจนเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะไปตามทางที่เราหันหน้าไปตอนแรกนะครับผมอ่า ทีนี้หลังจากที่เราพุ่งแล้วมันก็จะเป็นการเหาะแบบนี้นะครับถ้าเราจะกดลงให้เรากด Q ลงมานะครับผมประมาณนี้นะครับถ้าเราจะเหาะอีกก็กดอีกรอบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่าตอนนี้มันก็จะเหาะได้เรื่อยๆแล้วนะครับผมอ่าถ้าเราจะ cancel นะครับให้เรากด Q ลงมาแบบเมื่อกี้นะครับ ทีนี้มีทิปเล็กน้อยนะครับผมสำหรับคนที่เก็บ map ไปเรื่อยๆนะครับผมจนถึงเลเวลเก้าเนาะมันก็จะได้เอ้ยจนถึง เก้าพัน นะครับผมจนเลเวลหกนะ มันจะได้ตัวคัมภีร์ตัวนี้มานะครับซึ่งคัมภีร์ตัวนี้มันก็จะเป็นการเหาะเหมือนกันนะครับผมแต่ว่ามันจะเป็นการใช้หมัดอย่างเดียวไม่ต้องใช้หอกนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันจะทำให้เราเหาะได้ไกลกว่านะครับผมประมาณนี้นะครับ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องรู้นะครับผมไอตัว skill เหาะเนี่ยมันจะมีเฉพาะของ map คิว เอ เท่านั้นนะครับผมก็คือ map นี้นะครับผมหมายถึงว่าถ้าเราเก็บตรงเวลสี่นะครับก็จะใช้ได้แค่ map นี้นะครับผมถ้าเราจะไป map ถัดไปนะครับผมอย่างไคเฟิงนะครับเราก็ต้องเก็บ สี่พัน อีกรอบหนึ่งนะครับผมเราถึงจะเหาะไปที่ map ไคเฟิงได้นะครับผมประมาณนี้นะครับซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้ปลดล็อกเนาะเดี๋ยวรอเล่น quest อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ skill เหาะ skill ลอยก็จะมีประมาณนี้นะครับวิชาตัวเบาเนาะใครที่มีคำถามอะไรสงสัยหรือว่าไม่ได้ตรงไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ถามมาถามด้านล่างได้นะครับถ้าเห็นก็จะมาตอบให้นะครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบครับขอบคุณครับ